สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับครูฝนอีกเช่นเคยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องพระธรรม เด็กๆสามารถเปิดหนังสือเรียนวิชาสังคมนะคะ ในหน้าที่ 22 ตามคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือพระรัตนตรัยหรือว่าแก้ว3ประการในทางพระพุทธศาสนานะคะ มีทั้งหมด3อย่างก็คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์
ติกะ คือหมวดสาม รัตนะสามอย่าง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
<sighs> ขอโทษค่ะคุณครู พอดีเมื่อคืนหนูดูละครเพลินดึกไปนิด
ละครอะไร สนุกติดพันขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับแก้วสารพัดนึกค่ะ ถ้าหนูมีแก้วแบบนั้นบ้าง จะเนรมิตข้าวของมีค่าให้เต็มเลย
ไม่ต้องมีแก้วสารพัดนึก พวกเราก็มีแก้วที่มีค่าหาที่เปรียบไม่ได้อย่างพระรัตนตรัยอยู่แล้วล่ะ รัตนะ หรือ รัตนะ แปลว่าแก้ว ปกติจะหมายถึงอัญมณีหรือแร่ธาตุที่มีค่ามากหาได้ยาก เช่น เพชร พลอย ทับทิม เป็นต้น หรือคน สัตว์ สิ่งของที่ดีประเสริฐสุดก็เรียกรัตนะได้ เช่น อิทธิรัตนะ หญิงที่ประเสริฐ หัตถิรัตนะ ช้างประเสริฐ พระรัตนตรัยในที่นี้แปลว่า แก้วสามประการ หมายถึง สิ่งที่ประเสริฐสุด มีค่ามาก หาสิ่งเปรียบไม่ได้สามประการ คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์
ทำไมทั้งสามอย่างนี้ถึงมีค่ามากล่ะคะ
ก็เพราะว่าประการแรก พระพุทธ คำว่าพุทธะ แปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ในที่นี้หมายถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระบรมศาสดา ผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่ด้วยพระองค์เอง และทรงประดิษฐานพระพุทธศาสนาขึ้น ซึ่งพระคุณของพระพุทธเจ้ามีมากมายนับไม่ถ้วน แต่ที่สำคัญจะมี3ข้อ คือ 1. พระปัญญาคุณได้แก่ ความฉลาดรอบรู้ในธรรมทั้งปวง 2. พระบริสุทธิคุณได้แก่ ความบริสุทธิ์สิ้นกิเลส 3. พระมหากรุณาคุณได้แก่ ความมีพระหฤทัยสงสาร คิดช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงอาศัยพระมหากรุณาคุณนี้เป็นที่ตั้ง จึงได้เสด็จจาริก ประกาศพระศาสนาสั่งสอนประชาชน ให้ประพฤติดี ประพฤติชอบ ได้รับความสุข พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
โอ้โห หนูก็พอนึกออกแล้วค่ะ ว่ามีค่ามากขนาดไหน ถ้างั้น แก้วข้อที่2ก็คือพระธรรมคำสั่งสอนนี่เอง
ใช่แล้ว รัตนะประการที่สองคือพระธรรม 2. พระธรรม หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด แบ่งได้เป็นสองอย่างคือ ธรรมกับวินัย ธรรม ได้แก่คำสอนที่เนื่องด้วยการปฏิบัติ เป็นหลักที่ควรรู้และปฏิบัติ เพื่ออบรมกาย วาจา ใจ ให้ละเอียดประณีตขึ้นตามลำดับ จนกำจัดกิเลสให้หมดสิ้นไปได้ วินัย ได้แก่คำสั่งสอนที่เนื่องด้วยข้อบัญญัติ เป็นข้อห้าม เป็นหลักปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย ดีงามในหมู่คณะ พระธรรมคำสั่งสอน สามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สัทธรรม แปลว่า ธรรมของคนดี หรือ ธรรมที่ทำให้เป็นคนดี แบ่งเป็น3ประเภท คือ 1. ปริยัติสัทธรรม สัทธรรม คือสิ่งที่พึงศึกษาเล่าเรียนในพระไตรปิฎก 2. ปฏิปัตติสัทธรรม สัทธรรม คือสิ่งที่พึงปฏิบัติ ได้แก่ ไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา 3. ปฏิเวทสัทธรรม สัทธรรม คือผลที่จะพึงบรรลุ ได้แก่ มรรคผล และนิพพาน เหตุที่พระธรรมมีค่ามาก เพราะจะช่วยรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่วทั้งสองประเภท คือ 1. ที่ชั่วในภพนี้ คือการเป็นคนชั่ว เสื่อมจากความดี จากลาภยศ ต้องโทษทัณฑ์ ถูกคุมขัง ได้รับความทุกข์ร้อนต่างๆ 2. ที่ชั่วในภพหน้า ได้แก่ อบายภูมิ คือ ที่อันหาความเจริญไม่ได้ 4 อย่าง คือ นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต และอสุรกาย
น่ากลัวจัง หนูไม่อยากโดนลงโทษ และก็ไม่อยากตกนรกด้วยค่ะ ต่อให้มีแก้วแหวนของมีค่า ก็คงจะเอาไปใช้ในนรกไม่ได้แน่ๆ
ถ้าปฏิบัติตามพระธรรมย่อมไม่ถึงความเสื่อม ไม่ตกอบายภูมิ และได้รับความสุขตามสมควรกับการปฏิบัติอย่างแน่นอน รัตนะข้อที่3คือพระสงฆ์ 3. สงฆ์แปลว่าหมู่ ในที่นี้หมายถึงหมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมวินัยโดยอริยสงฆ์คือพระสงฆ์ผู้เป็นพระอริยบุคคลหมายถึงหมู่พระสาวกที่ได้บรรลุมรรคผลและนิพพานแล้วแบ่งเป็น4จำพวกคือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามีและ พระอรหันต์จัดเป็นสังฆรัตนะโดยตรง
เอ๋ แล้วพระภิกษุที่หนูใส่บาตรทุกเช้า หรือที่ไปฟังท่านเทศน์ที่วัดก็เป็นอริยสงฆ์ด้วยหรือเปล่าคะ
หากเป็นหมู่พระภิกษุที่บวชถูกต้องตามพระวินัย แต่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน เราจะเรียก สมมุติสงฆ์ พระสงฆ์โดยสมมุติ สมมุติสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยจัดเป็นสังฆรัตนะโดยอนุโลม พระสงฆ์นับเป็นรัตนะประการที่3เพราะท่านประพฤติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจึงสอนให้ผู้อื่นทำตามซึ่งศาสนาพุทธตั้งมั่นยั่งยืนมาจนถึงตอนนี้ ก็เพราะอาศัยพระสงฆ์เป็นกำลังสำคัญในการรักษาทรงจำศึกษาปฏิบัติและเผยแผ่สืบต่อกันมา โดยสรุปรัตนะสามก็คือ 1. ท่านผู้สอนให้ประชุมชนประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจตามพระธรรมวินัยที่ท่านเรียกว่าพระพุทธศาสนา ชื่อพระพุทธเจ้า 2. พระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของท่านชื่อพระธรรม 3. หมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของท่านแล้วปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยชื่อ พระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งสามนี้รวมกันเรียกว่าพระรัตนตรัยหรือพระไตรรัตน์เพราะเป็นสิ่งประเสริฐสุดมีค่ามากหาที่เปรียบไม่ได้ เป็นสิ่งที่หาได้ยากเพราะสามารถดับทุกข์นำความสุขความเจริญมาให้แก่ผู้ยอมรับนับถือซึ่งรัตนะมีค่าอย่างอื่นไม่สามารถนำมาให้ได้การถึงรัตนะทั้งสามเรียกว่า ไตรสรณคมพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันเกษมสูงสุดไม่มีที่พึ่งที่ระลึกอื่นใดเทียบเท่าได้ย่อมกำจัดทุกข์ให้ถึงความสุขทั้งได้สมบัติอันยิ่งยวดคือพระนิพพาน
โอ้โห ต่อไปหนูจะไม่ดูละครดึก จะได้ไม่ง่วงนอนตอนเรียนอีก ถ้ารู้ว่ามีของมีค่าขนาดนี้ หนูไม่อยากได้แก้วสารพัดนึกแล้วล่ะค่ะ
<laughs>
<laughs>
คุณครูก็มีใบความรู้เกี่ยวกับเรื่องคุณค่าของพระรัตนตรัยนะคะ มาฝากเด็กๆ และให้เด็กๆนะคะทำใบงานที่ 5 นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะพิจารณาภาพแล้วเติมข้อความลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 3 ภาพนะคะ ก็คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นั่นเองเด็กๆก็ตอบได้ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ